เวียงจันทน์กันบ้างเขาบอกปีหน้า 2022 ตอนนี้กำลังปรับปรุงเวียงจันทน์เนี่ยจะสวยกริบเลย
อืมค่ะ
เพื่อ รับกับโครงการรถไฟลาวจีนนะคะที่เขาจะเปิดภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งเขาบอกว่าก็จะมีการปรับปรุงถนนบ้านเมืองทำให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็น่าดูน่าชม แล้วก็การคมนาคมขนส่งภายในเมืองให้มันสะดวกดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
โดยเว็บไซต์ของเวียนเทียนไทม์เนี่ยเขาก็รายงานว่าแม้ว่าจะมีการระบาดของโควิด -19 แต่รัฐบาลนี่ไม่รอช้านะคะ ก็ พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็ก้าวต่อไปในการปรับปรุงบ้านเมืองของเวียงจันทน์ให้มันน่าดูขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการตัดถนนใหม่ปรับปรุงถนนใหม่นะคะ เพื่อรับรถไฟ โดยสถานีวิทยุแห่งชาติลาวเขาบอกว่ารัฐบาลได้ปรับปรุงถนนสายหลักในนครหลวงระยะทาง 23 กิโลเมตรนะคะ ให้สวยงามเพื่อให้ทันใช้ปีหน้านะคะ ถนนหลักๆก็คือถนนดองผาเลนนะคะ จากวิทยาลัยคอมเซ็นเตอร์ไปยังโรงพยาบาล 5 เมษาแล้วก็จากถนนวงเวียนรัสเซียไปยังแยกสวรรค์ เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องหามาให้ดู
เดี๋ยวดูในภาพเอานะคะ <laughs> บริษัทที่เขารับจ้างสร้างก็คือบริษัทเดอะแม่โขงริเวอร์แบงค์เซคันด์คอนสตรักชั่นค่ะ ซึ่งเขาสร้างถนนระยะทางกว่า 3 กิโลเมตรนะคะ จากเขตศรีสัตนักไปจนถึงหาดโดแก้วเขตหาดทรายฟองค่ะเริ่มลงมือแล้วนะคะปีนี้
อืม อืม อืมซึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยในถนนสายหลักของเวียงจันทน์เนี่ยถ้าเผื่อใครไปเวียงจันทน์มันจะเห็นนะฟุตปาทของเขาเนี่ยมันจะมีป้ายบ้างละมีคนไปจอดรถบนฟุตปาทบ้างละมีป้ายร้านค้าติดอะไรเนี่ยนะแบบมันไม่เป็นระเบียบเขาบอกว่ารัฐบาลเขาสั่งรื้อหมดนะป้ายที่ล้ำมานี่เขาไม่ให้แล้วเขาจะให้เป็นที่คนเดินจะได้เดินซื้อขายซื้อหาสินค้าได้สะดวกไม่ใช่มาจับจองกันแบบนี้แล้วก็ให้มันมีความปลอดภัยด้วยนะคะโดยเฉพาะบริเวณเขตที่เป็นแบบว่าย่านดาวทาวของเขานะไกรสอนพรหมวิหารแล้วก็เขตสุภานุวงศ์แล้วก็แถวถนนล้านช้างเดี๋ยวมันจะสวยงามมันจะปรับภูมิทัศน์นอกจากนั้นคณะกรรมการบริหารของนครเวียงจันทน์เขายังจัดเก็บขยะริมทางนะคะในบริเวณ 150 หมู่บ้านรอบเมืองจะจัดให้สะอาดเลยแล้วก็มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานสากลนะคะมีการทำบำบัดน้ำเสียน้ำที่เสียแล้วต้องบำบัดก่อนทิ้งเป็นเมืองหลวงใหม่เลยทีเดียวนะอย่างนี้นะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ โอ้แปลงโฉมหลายมิติเลยนะคะ
อืม
แล้วถ้าไปดูในมุมของสวนสาธารณะเขาก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกันนะคะ
อืม
พื้นที่สีเขียวค่ะจะมีการจัดให้ภูมิทัศน์มันสวยงามขึ้นนะคะ
อืม
จัดสรรพื้นที่จอดรถให้สะดวกกับผู้สัญจรไปมาด้วย
อืม
โดยที่รัฐบาลสปปลาวเขาหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการพัฒนาสถานีรถไฟสายจีนลาวที่หลวงพระบางด้วยนะคะ น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะเดือนหน้านี้เองนะคะพี่เหน่ง
อืมอืมใช่ใช่